ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมท่านทั้งหลายเนาะวันนี้ พอดีอัญญาควน้อยได้มาปฏิบัติศาสนกิจก็คือการมาตรวจข้อสอบ นักธรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศูนย์การคณะสงฆ์ภาคสิบเนาะพอดีขี่รถผ่านมาที่อำเภอเรืออำนาจเราก็เห็นจุด หนึ่งเนาะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ มี ทิวทัศน์บรรยากาศน่าเที่ยวเราก็เลยแวะมาเนาะส่วนจะมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
นะเมื่อเราเข้ามาด้านในเนาะรถมาจอดนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักรถเนาะของกรมทางหลวง อำเภอม่วงสามสิบเนาะจะมีบริการห้องน้ำด้วยก็เข้าฟรีเนาะสถานที่ฟรี แล้วก็จะมีช้างเนาะอยู่มุมเนาะสองมุมของ อ่าสองข้างของห้องน้ำเนาะ แล้วก็จะมีทิวทัศน์ที่สวยงามเนาะมี อ่าลานให้เดินเนาะ มีลานให้ เดินอย่างเงี้ยอย่างเราเห็นคือลาน ที่จะเดินจะวิ่งออกกำลังกายเนาะรับ ธรรมชาติพื้นที่สีเขียว ก็สวยงามเนาะมองไกลๆเราจะเห็นองค์พญานาคที่ มุดดินเนาะคล้ายๆลักษณะเดียวกันกับ ที่ แก่งกระเบาเนาะ ที่จังหวัดมุกดาหารนี่ก็เป็นมุดดิน มีส่วนหางส่วนกลางตัวแล้วก็ส่วนหัว ก็วิจิตรงดงามเนาะสวยงาม เป็นปู่พญานาค มุดขึ้นจากดินเนาะ เราก็เห็นหลายท่านหลายคนที่ไปเที่ยวนะไปเที่ยว แล้วก็เอารูปลงเฟซเนาะเราก็เห็นแล้วก็เลย ถือโอกาสไปก็เห็นแล้วก็ได้แวะไปดูเนาะผู้คนก็เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เราก็เดิน ชม ปู่พญานาค
แหลมแหลมหนูเรียกอะไรเมื่อกี้นี่
ด้วย
ฮะ ลืมแล้วอ่ะ
ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดพักเนาะใครที่ผ่านไปผ่านมาจุดนี้ก็สามารถแวะได้นะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพราะว่า เป็นของ ทางหลวงเนาะทางหลวง อำเภอม่วงสามสิบเป็นเขตรับผิดชอบของอำเภอม่วงสามสิบ ก็จัดให้ สาธุชนนะคนไทยเราทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะได้ เข้าไปชมฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอยากวอน้อยได้มีโอกาสไปก็เลยเอาบรรยากาศเอามาฝากเราท่านทั้งหลายเนาะฉะนั้นใครที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดจำนงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านก็ขอเจริญพร
ว่าไอ้ อยากถามว่าไอ้ ที่ตรงนี้นะเพิ่นเป็นที่ส่วนบุคคลบ่หรือที่สาธารณะ
หลวงครับ
อ๋อ เพิ่นสร้างสร้างไว้ให้ คนแวะมาพักผ่อนหย่อนใจอะไรประมาณนี้บ่
ครับเป็นมันเป็นจุดพักรถพอดีนะครับ
อ๋อเป็นของเทศบาลหรือว่าของ
ของกรมทางหลวง
อ๋อกรมทางหลวงอ๋อ อ๋อเพิ่นให้เวลาคนผ่านไปผ่านมาแวะพักก็ได้ผ่อนคลายเนาะ
ครับ
โอ้ดีแท้ว่ะ
ตอนเช้าก็ได้ออกกำลังกายนำ
อ๋อ โอ้สาธุผ่านมาหลายรอบแล้วล่ะบ่เคยแวะ ก็เลยถือโอกาสแวะก็เลยโอ้ถ้าเป็นที่ส่วนบุคคลเขาสิให้เข้าบ่หรือจั่งใดจั่งซี้นะ
ส่วนบุคคลเขาบ่ให้เข้าแน่นอน
แม่นอ๋อ
เขาหวง
อา ที่บุคคลมันก็ต้องมีร้านค้าร้านอะไรเนาะซื้อของซื้ออะไรโอ้ เอาสาธุสาธุได้ข้อมูล